อะไรวะเนี่ย ทำไมช่องไร้คุณภาพที่เจ้าของช่องเอาแต่อู้กับนอนน่ะ ทำไมมันถึงได้มาอยู่จุดนี้ได้กันเนี่ย ผมถามจริงเหอะ พวกคุณมาดูอะไรกันเนี่ย ช่องที่ลงคลิปบ่อยเหรอ ก็ไม่ ช่องที่ข้อมูลแน่นเหรอ ก็เปล่า หรือจะมาดูช่องนี้เพราะว่าการเล่าเรื่อง ผมก็เล่าเรื่องติดๆขัดๆอีก กับลิ้นพันกันอีกเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ลิ้นพันกันอีกแล้ว ผมงงใจจริงๆแล้วว่าคุณเนี่ยมาชอบช่องแบบนี้ไปได้ไงวะเนี่ย แต่เอาเป็นว่านะครับ ขอบคุณพวกท่านทุกคนจริงๆเลย ผมไม่คิดแล้วว่าคนธรรมดาธรรมดาตัวกระจ้อยแบบผมเนี่ย จู่ๆก็ได้มามีผู้ติดตามถึง หนึ่งหมื่น คน โอ้โห ผมซาบซึ้งทุกคนจริงๆเลยนะ เพราะงั้นนะครับ ถ้าคุณสงสัยหรืออยากถามอะไรในตัวผมอ่ะ คุณก็สามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนี้เลยครับ เผื่อคุณอาจจะรู้จักผมมากยิ่งขึ้น แต่ใส่ แฮชแท็ก คิว แอนด์ เอ ด้วยก็ดีนะครับ เอาละเอาละ ในวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาเปิดเผยเกมที่เป็นต้นตอที่ทำให้ผมกลายมาเป็นผมทุกวันนี้ ผมบอกเลยว่าตัวผมมันในอดีตอ่ะ ผมเล่นเกมไปเยอะมาก และหลายเกมมันก็เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตผมจริงๆแล้วนะ คือถ้าไม่มีเกมพวกนั้นอ่ะ คุณอาจจะเห็นผมในอีกเวอร์ชันก็เป็นไปได้นะ เอาเป็นว่าก็เตรียมรับชม สี่ เกมที่เปลี่ยนชีวิตผมได้เลยครับ เกมที่หนึ่ง Mario เกมที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่าง เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงที่ผมยังอยู่ในวัยอนุบาลนะ ตอนนั้นผมอายุประมาณ ห้า ขวบเองนะ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมจะต้องไปต่างจังหวัดใช่ไหม แล้วคือตอนนั้นอ่ะ ผมต้องนอนค้างที่บ้านญาติของผมเอง แล้วผมก็มีพี่ชายคนหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นพี่ชายห่างๆนะ คือแบบบ้านเขาใหญ่มาก มีทีวี มีแอร์ มีที่นอนอะไรดีไปหมดเลย แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ผมดันไปเจอเครื่องเล่นเกมหนึ่ง มันน่าจะมีชื่อว่า Nintendo ดี เอส หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเกมที่อยู่ในเครื่องนั้น มันก็คือ New Super Mario Bros. แล้วบอกเลยว่าถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะ แต่เกมนี้มันก็ทำให้ผม enjoy ไม่น้อยเลยนะ ทั้ง gameplay ทั้งภาพ แล้วก็การนำเสนออะไรหลายอย่างนะ คือผม enjoy มาก และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นแรกๆนะ กับการที่ตัวผมเนี่ยเข้ามาสู่การเป็นเกมเมอร์ ซึ่งหลังจากที่ผมกลับมาจากต่างจังหวัดนะ ผมก็ได้ไล่ไปเล่นซีรีส์มาริโอแบบเยอะมากแบบผมเล่นเยอะจริงๆนะ เอ่อ ภาคที่ผมเล่นก็จะมี Mario หนึ่ง สอง สาม New Super Mario ที่ผมเล่าไป New Super Mario Bros. Wii ที่ผมเล่นภาคนี้เยอะมากนะ น่าจะเป็นภาคที่ผมเล่นเยอะเป็นอันดับสองแล้ว แล้วก็จะมี New Super Mario Bros. U แล้วก็จะมี Mario หกสิบสี่ Mario Sunshine Mario Galaxy หนึ่ง และสอง นั่นแหละครับ คือทั้งหมดที่ผมเล่นนะ ผมยังไม่นับภาคแยกเกมอื่นอีกนะ Paper Mario ผมก็เล่นนะคิดดู ถ้าถามว่าผมเล่นจากไหนเหรอ <laughs> สั้นๆนะครับ Emulator นี่แหละ แต่ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่นะ และถ้าคุณแบบยังจำกันได้นะ ในช่วงเด็กๆนะผมว่าน่าจะมีคนใช้เอ่อปาโลมาเยอะแน่เลย ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ใช้ปาโลมาเหมือนกัน เอ่อถ้าใครรู้นะครับปาโลมาคืออันนั้นแหละ โดยอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ ก็คงจะเป็น Mario หกสิบสี่ นี่แหละ ภาคนี้เป็นภาคที่แหวกจากเกมโดดสองมิติ การเล่นแบบใหม่ และเป็นภาคที่คนน่าจะ speedrun กันมากที่สุดแล้ว เป็นภาคที่ผมชอบมากที่สุดนะ ผมเล่นเยอะสุดแล้วภาคนี้นะ ทั้งมีม แล้วก็ตำนานหลายอย่างมันก็เกิดมาจากภาคนี้นี่แหละ และถ้าคุณรู้จัก Mario หกสิบสี่ อ่ะ คุณก็น่าจะรู้จักช่องที่มีชื่อว่า เอส เอ็ม จี สี่ แน่นอน ช่องนี้เป็นช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Mario เนี่ยแหละ แต่ก็จะเป็นแบบฮาๆปั่นๆ และเนื่องจากคลิปของเขาเนี่ยจะเป็นคลิปที่ใช้ซับภาษาอังกฤษเยอะมาก มันจึงทำให้ตัวผมในตอนนั้นอ่ะ แบบตัวผมในตอนนั้นนะ ก็เริ่มเรียนภาษาขึ้นมา ใช่เลยครับ เพราะช่องนี้แหละ มันเลยทำให้ภาษาอังกฤษของผมอ่ะ มันก้าวกระโดดในวัยเด็ก คือแบบภาษาอังกฤษผมก้าวกระโดดมาจากแบบช่วงปสองปสามนี่แหละ ผมก้าวกระโดดเพราะว่าช่องนี้เลย คือตอนผมดูในสมัยนั้นนะ ผมก็ดูไปด้วย แล้วก็หยิบ Dictionary ขึ้นมาไปด้วย คืออะไรแบบนั้นแหละ ผมแบบดูไปด้วยแปลไปด้วย ความชอบของผมต่อมาริโอในสมัยก่อนนะ คือแบบผมชอบจริงๆ ตามแทบทุกอย่างอ่ะ แล้วนี่แหละครับ คือเหตุผลที่มาริโอน่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายอย่าง เกมที่สอง Minecraft เกมที่จุดชนวนการเข้าหาสังคม และตำนานของคุณเนม เมื่อกี้ผมพูดพลาดแล้วนะ ตำนานคุณเนมแล้ว เอาเป็นว่าช่างมันแล้ว ถ้าคุณยังจำกันได้นะ ในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม น่ะ ยุคนั้นอ่ะ Minecraft มันดังมาก พวกยูทูบเบอร์ต่างๆก็เล่นกันเต็มไปหมดเลย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่อยากเล่นตามพวกเขาเหมือนกัน แล้วตอนนั้นผมจำได้นะว่า ผมน่ะสอนเพื่อนเกือบทั้งห้องนะครับ โหลด Minecraft เพราะว่าตอนนั้นน่ะ คนรู้เรื่องภาษาอังกฤษอ่ะมีน้อยมาก แล้วผมที่รู้เรื่องน่ะ ก็เลยต้องไปสอนพวกเขา แล้วก็เล่นในห้องคอมนี่แหละ บอกเลยว่าโคตรบันเทิง โดยเวอร์ชั่นที่ยอดนิยมในช่วงนั้นนะ ผมจำได้ดีเลยว่ามันเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดห้าจุดสอง เวอร์ชันนี้คนน่าจะเล่นกันหมดอะผมบอกเลย แล้วผมก็เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละ จนกระทั่งผมอยู่ปสี่หรือปห้านี่แหละผมจำไม่ได้แล้ว ตอนนั้นผมทำคลิปเกี่ยวกับ Minecraft ด้วยนะ สมัยก่อนจะทำช่องเนี่ย ผมเคยเปิดช่องเล็กๆ แล้วก็เล่น Minecraft มาก่อนนะครับ แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบ พอผ่านช่วงเวลานั้นมาได้สักพักนะ ผมก็ได้มีโอกาสไปเล่นเซิร์ฟ Minecraft ดู ตอนนั้นผมติดเซิร์ฟฟูบิงแล้วก็เซ็กซินมากๆเลยนะ แบบโคตรสนุกอ่ะ ผมชอบพวกมินิเกม Bed War Sky War หรือ Hunger Game และพวก พี วี พี อะไรแบบเนี้ย สมัยนั้นอ่ะ คนแน่นเซิร์ฟกันสุดๆเลย เพราะเซิร์ฟนี่น่ะ มันเลยทำให้ผมอ่ะรู้จักอะไรหลายอย่าง ทั้งการเติมเกมครั้งแรก การได้มารู้จักสังคม คือมันทำให้ผมเริ่มใช้ Garena เพราะว่าสมัยก่อนนะครับ ผมไม่ได้ใช้ Discord ผมไม่ได้ใช้เฟซเหมือนคนอื่นนะ แต่ผมนี่แหละ ก็ใช้ Garena ซึ่งคนในสมัยนั้นอ่ะ ก็น่าจะใช้ Garena กันหมดแน่ๆเลย ตอนนั้นผมมีเพื่อนเยอะมากนะ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ คนอะที่มาจาก Minecraft แล้วมันเป็นเกมที่ผมเล่นทั้งวันจริงๆอะ ผมจำได้นะว่าอ่าผมเล่นพวกเซิร์ฟเสกสินฟูบิงอะตั้งแต่แปดโมงยันสี่ทุ่มอะแล้วเล่นเก่งด้วยนะ เล่นเก่งขนาดที่ว่าผมติดหนึ่งใน top เซิร์ฟอะแบบในมินิเกมเอ่อ Bed Wars ใช่ไหมผมติด top สิบในเซิร์ฟเสกสินอะผมติดได้ไงวะน่ะ ตอนนั้นผมบ้าเกมจริงๆอะ และก็เรื่องสุดท้ายในช่วงนั้นนะ ก็คือการซื้อ ไอ ดี แท้ Minecraft ห้าสิบ บาท คือในสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีพวกเว็บเช่า ไอ ดี แท้ใช่ไหม แต่ละ ไอ ดี เนี่ยมันจะใช้ได้แป๊บเดียวก่อนที่จะโดนดึงไป หรือไม่ก็โดนอะไรสักอย่างนี่แหละ และผมก็มาสมัครหลาย ไอ ดี เนี่ยนะ เพราะว่าผมอยากเล่นเซิร์ฟของ i t a l i a n Harry มากๆเลย และก็เซิร์ฟ Hypixel ผมก็เลยสมัครเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งมีอยู่ ไอ ดี หนึ่งนะครับ เป็น ไอ ดี ที่ผมได้มาในราคา ห้าสิบ บาท มันควรเป็น ไอ ดี ที่พอผ่านไป เจ็ด วันใช่ไหมมันไม่ควรจะเข้าได้ แต่หลังจากที่มันผ่านไปประมาณ สิบ วัน ผมก็ลองเข้าไปดู แล้วก็เฮ้ย มันเข้าได้เฉยเลย พอผ่านไปเดือนนึง อ้าว มันก็ยังเข้าได้นี่หว่าจากวันนั้นนะครับ ผมเปลี่ยนให้บัญชีนั่นน่ะ เป็นของผมทันทีเลย ทั้งอีเมลแล้วก็ชื่อ ด้วยราคาแค่ ห้าสิบ บาท ที่ผมได้มาแบบงงๆ เพราะตามปกติมันไม่ควรจะทำได้นะ แต่นี่ผมทำได้ซะงั้นเลย บอกเลยว่าคุ้มค่าจริง เออ แต่ไอ ไอ ดี แท้ Minecraft ห้าสิบ บาทผมอ่ะ มันปลิวไปแล้วนะครับ เพราะว่าเอ่ออีเมล Microsoft ผมอ่ะ มันโดนแฮ็ก แถมโดนแฮ็กไปเมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะ เฮ้ย ถือว่าเป็นเรื่องซวยจริงๆเลย Dishonor เกมที่ทำให้ผมชอบความหลากหลายในการเล่น ผมรู้จักเกมนี้ครั้งแรกก็ตอนที่ผมหาเกม stealth เล่นนี่แหละ ช่วงนั้นผมน่าจะอยู่สักป ห้า ได้นะ คือช่วงเวลานั้นอ่ะ ผมชอบเกม stealth มาก ผมบอกเลยว่าถ้าคุณพูดชื่อเกม stealth ดังๆมา ส่วนใหญ่นะ ผมมักจะรู้จัก ไม่ก็นะ ผมเคยเล่นมาหมดเลย ซึ่ง Dishonor นะก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน Dishonor จะเป็นเกม stealth ที่ไม่ใช่แค่การลอบฆ่าทั่วไป แต่มันจะเป็นเกม stealth ที่คุณมีอิสระในการฆ่า และการทำภารกิจที่เยอะมากๆ อิสระมากกว่า Hitman อะผมว่า คือ Dishonor อะมันเป็นเกมที่ทำให้คุณรังสรรค์ฉาก stealth สุดเท่ได้เพียบเลยล่ะ เพราะมันจะมีพวกพลังพิเศษอยู่ พลังพิเศษแต่ละอันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกัน ท้ายสุดก็พลังหยุดเวลานี่แหละ คือโคตรเบียวเลย หรือคือคุณสามารถ combo แล้วก็ทำการฆ่าศัตรูได้ด้วยหลายวิธีเลยนะ แบบหยุดเวลาศัตรูตอนยิงปืน สิงศัตรู แล้วก็ให้ศัตรูตัวนั้นอ่ะรับกระสุนตัวเองเต็มๆ หรือไม่ก็แปะระเบิดกับดักที่ชิ้นส่วนที่ขาดไปแล้ว แล้วก็ปาใส่หน้าศัตรู อันนี้ก็ทำได้นะครับ แล้วมันจะมีวิธีฆ่าอะไรแบบนี้เยอะมากเลยอ่ะคุณ และบอกเลยว่าถ้าคุณเซียนๆอ่ะ คุณจะเล่นแบบเท่มากๆเลยนะ ก็แบบช่อง Stealth Gamer บี อาร์ เลยครับ ช่องนี้ผมชอบมากเลยนะ และเขารังสรรค์ฉากการฆ่าได้แบบสร้างสรรค์สุดๆเลย เพราะเกมนี่แหละ มันเลยทำให้ผมมี mindset ที่เอ่อชอบเกมที่มันมีทางเลือกให้กับตัวผู้เล่นในการต่อสู้นะ แบบศัตรูเก่งและโกงก็จริงนะ แต่คุณก็มีทางเลือกเยอะเหมือนกันในการต่อสู้ ผมชอบอะไรแบบนี้มากเลยอะ ผมชอบมากการเล่นอะไรหลายแบบเนี่ย โอโมริ เกมที่ทำให้ผมกลายมาเป็นคุณเนมในทุกวันนี้ หัวข้อนี้ผมขอสั้นๆแล้วกัน เพราะถ้าคนที่เป็นสมาชิกหรือคนที่ติดตามผมในระดับหนึ่งนะ คุณก็น่าจะรู้เรื่องนี้กันไปเยอะแล้ว แบบทั้งในไลฟ์หรือว่าอ่าทั้งในสมาชิกอะไรนะ ผมจะเล่าบ่อยมากเลย เอาเป็นว่าโอโมริเนี่ย ผมตามในช่วงที่ผมรู้สึก down ๆกับท้อแท้ในชีวิต ก็เหตุการณ์อะไรหลายอย่างที่ผมเจอนะ แล้วมันก็ทำให้ผมอะชอบเกมนี้มากเลยนะ เกมนี้น่ะมันให้อะไรกับผมหลายอย่างมากเลยนะ ทั้งเรื่องราวที่สวยงาม ทั้งเรื่องราวที่เจ็บปวด หรือแม้กระทั่งความชอบใหม่ๆ อย่างการที่ผมเนี่ยก็เริ่มมาชอบเกมที่มันแบบให้อะไรสักอย่างกับตัวผู้เล่น ในมุมของผมนะ ผมชอบเกมที่มันให้อะไรสักอย่างกับตัวผมมากๆเลย เราไม่ได้แค่สนุกกับเกมแบบเล่นแล้วก็จบแล้วก็ผ่านไปแค่นี้ แต่เราอ่ะจะต้องได้ความทรงจำอะไรสักอย่างเข้าไปในหัว ผมจะชอบอะไรแบบนี้มากเลยนะ ซึ่งโอโมเล่น่ะ มันก็ทำส่วนนี้มาดีมากๆเลย ทั้งเพลง My Time ที่มันหลอนหูจนผมนอนไม่หลับไปช่วงหนึ่งเลยนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดใน fiction อย่างออเบรคือผมชอบนางมากๆเลย แล้วเพราะโอโมรินี่แหละ มันเลยทำให้ผมกล้าตามอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะตามเกมอินดี้ กล้าที่จะทำช่องแล้วก็มาเล่าความชอบของตัวเอง เพราะโอโมรินี่แหละ มันเลยทำให้ผมกลายมาเป็นผมในทุกวันนี้ ก็เออปกช่องในสมัยก่อนนะครับ ผมไม่ใช่รูปน้องนมหรือมิวจังนะครับ แต่จะเป็นรูปซันนี่นี่แหละ <laughs> และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมอยากจะเล่าในวันนี้นั่นเองครับ สวัสดีครับ ผมเนมเองครับ เป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่า คือคลิปนี้ก็เป็นคลิปคั่นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันซึ่งไม่รู้จะคั่นไหมนะ เพราะว่าผมน่าจะตัดเยอะแน่เลย หรืออาจจะตัดน้อยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าตัวผมในอนาคตก็บอกผมอีกทีนะครับ ในเรื่องนี้ เออแล้วก็สำหรับการเดินทางของช่องผมนะครับ ผมคาดไม่ถึงจริงว่าผมจะมาอยู่ในจุดนี้ได้ไงเนี่ย ผมก็ไม่เข้าจริง <laughs> ไม่ไม่เข้าใจจริงว่าคุณมาดูช่องแบบนี้ได้ได้ไงเนี่ย เอาเป็นว่าผมขอบใจพวกท่านทุกคนจริงเลยสำหรับคลิปหน้านะผมไม่รู้ว่ามันจะยาวหรือมันจะสั้นนะ แต่ว่า ผมจะพยายามทำให้มันกระชับ แล้วก็ทำให้มันดูสนุกแล้วกัน ซึ่งผมก็เตรียมพร้อมแล้วล่ะ มันเอาเอาผมขอ spoil แล้วกันว่ามันจะเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Fear อ่ะถ้าคุณติดตามผมก็น่าจะรู้ว่าเกมเกมอะไรกันแน่ เอาเป็นว่าอ่าไว้เจอกันนะครับในคลิปต่อไป ไว้เจอกัน เอออย่าลืมดูคลิปอื่นของผมด้วยล่ะ